นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ราคาหลักร้อยเป็นอย่างไรมาชมกันครับ ในคลิปนี้จะพามาชมการแกะกล่องรีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่ราคาหลักร้อยเป็นอย่างไรกันบ้างมาชมกันเลยครับ แสดงมาแล้วครับ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่น เอ็กซ์ สิบ Pro Max ที่ก๊อปกดลองสั่งมาใช้งานดูครับ ของแถมเยอะมาก ทางร้านแถมเคสใสครอบตัวนาฬิกา และสายนาฬิกาที่สามารถเลือกสีได้อีกด้วยก๊อปก็เลยเลือกสีขาวดำครับ และยังสั่งเคสสีดำเพิ่มอีกด้วยครับ แล้วเราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยของกล่องนาฬิกากันครับ สภาพกล่องเป็นอย่างไรบ้างเคยผ่านการแกะมาก่อนหรือไม่ สภาพยังซีลปกติเรียบร้อยดีครับ นาฬิกา Smart Watch รุ่น เอ็กซ์ สิบ Pro Max รองรับมือถือระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เชื่อมต่อด้วย Bluetooth ผ่านแอปพลิเคชันครับ และยังมีความสามารถอีกมากมาย อาทิ โทรเข้าโทรออกได้ ดูประวัติการโทรเข้าโทรออกได้ สมุดโทรศัพท์ ระยะทาง แคลอรี่ วัดหัวใจ วัดความดัน ค้นหานาฬิกา วัดออกซิเจน ดูสภาพอากาศ วัดการนอนหลับ ปรับแสงสว่าง ควบคุมการถ่ายภาพ เตือนความจำ จับเวลา ตั้งเวลาปลุก แจ้งเตือนนั่งนาน ฟังเพลง และเล่นเกมเป็นต้นครับ แล้วเราก็มาแกะกล่องชมพระเอกของเรากันเลยครับ แทนมาแล้วครับ สวยงามมากเลยครับก๊อปเลือกสีดำครับ ดูเท่ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เปิดกล่องออกมาเราจะพบกับพระเอกของเราครับ ตัวเรือนนาฬิกาคู่มือและสายชาร์จครับ เรามาชมอุปกรณ์ในกล่องกันครับ เริ่มต้นที่คู่มือการใช้งาน วิธีการเชื่อมต่อต่างๆ แบบภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษ ไว้ให้เราได้อ่านเล่นแบบชิวๆอีกด้วย <laughs> ตามมาด้วยสายของนาฬิกาที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ในกล่อง เป็นสีดำครับ เป็นเนื้อยางซิลิโคนนิ่มๆ แต่ทางร้านก็ยังแถมมาให้อีกด้วย สุดยอดไปเลย สายชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กครับ อีกด้านเป็นหัว ยู เอส บี เชื่อมต่อกับหัวชาร์จมือถือทั่วไป ง่ายสะดวกดี แต่สายไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ถือว่าโอเคดีครับ แล้วเราก็มาชมพระเอกของเรากันบ้างครับก๊อปเลือกสีดำดูเท่ดุดันดูสปอร์ต ดีไซน์สวยเหมือนกับ Apple Watch Series แปด ตัวเรือนมีขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สามร้อยยี่สิบคูณสามร้อยแปดสิบ พิกเซล หน้าจอมัลติทัชรองรับบลูทูธ สามจุดศูนย์ และ ห้าจุดศูนย์ ครับ มีเม็ดมะยม ปุ่มกด ไมโครโฟนในตัว ลำโพง เซ็นเซอร์ในตัว รองรับการกันน้ำระบบ ไอ พี หกสิบเจ็ด มีแบตเตอรี่ความจุ สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเต็มจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ ก๊อปซื้อมาในราคาหลักร้อย สุดคุ้ม แบงค์แดงสี่ใบมีทอน หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปตามกันได้นะครับ ชี้เป้าที่ตะกร้าจัดได้เลย ไว้คลิปหน้าก๊อฟจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้งานเป็นอย่างไร เพื่อนคนไหนเคยใช้งานมาก่อน มาเล่าให้ผมและเพื่อนๆได้ฟังกันที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกัน บายครับ